สวัสดีครับผมวันนี้พรีวิวนะครับจะมาแกะกล่องเจ้าตัว MacBook Air นะครับปี 2020 นะครับตัว CPU M1 นะครับเป็น CPU ที่ Apple เริ่มทำเป็นของตัวเองตัวแรกเลยนะครับสเปคนะครับผมเป็นตัว Start เริ่มต้นหรือว่าตัว Base Model นะครับผม เดี๋ยวสเปคผมจะให้ดูนะครับว่าในเจ้ากล่องตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างครับผม มาดูกันเลยครับเรื่องสเปคนะครับผมสั่งมาจาก Apple Store นะครับผม ในราคา 32,900 บาทนะครับของ MacBook นี่นะครับตัวเบสเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมเข้าไปที่ MacBook เข้าไปที่ MacBook Air นะครับแล้วก็สั่งซื้อ ผมสั่งซื้อคือตัวเบสล่าสุดเลยนะครับผมก็คือราคาก็ตามนี้เลยครับนี่ 32,900 บาทครับเป็นความจุ 256 แรม 8 นะครับ CPU 8 core และ GPU 7 core นะครับเป็นตัวเบสเริ่มต้นเลยนะครับผมในการสั่งซื้อสินค้าครั้งนี้ และก็สเปคก็รูปลักษณ์ภายนอก เหมือนตัวที่ผ่านมาครับของ MacBook Air ผมจะไม่คุยอะไรมากนะครับเพราะว่า มันเป็นแบบเดิมนะครับในส่วนของพอร์ตนะครับเป็น USB 4 นะครับผม Thunderbolt USB 4 นะครับจำนวน 2 พอร์ตนะครับผมคีย์บอร์ดเป็น Magic Keyboard นะครับจอภาพก็เป็น Retina เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวไปทำการเปิดเครื่องหรือแกะกล่องให้ดูเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวผมทำการแกะกล่องเลยนะครับอย่างแรกผมจะแกะตรงนี้ออกเลยนะครับ ผมสั่งคือสี silver นะครับ สีเงินนะครับเราแกะออกมาเลยครับกล่องมันจะออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กล่อง สวยงามครับ นี่นะครับกล่อง ภายนอกเราก็เช็คดูนะครับเวลาซื้อของว่ามีรอยบุบรอยอะไรไหมในการส่งของ นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับ ครับตัว MacBook Air นะครับแล้วก็นี่ครับผม ความจุ นี่ครับความจุ 256 แรม 8 จิกนะครับใช้ CPU M1 นะครับผม CPU ตัวนี้ Wi-Fi 6 นะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะกล่องเลยนะครับผม เดี๋ยวผมทำการแกะกล่องเลยนะครับ เรียบร้อยครับการแกะกล่อง นี่นะครับสี silver นะครับผม นี่ครับ ครับผม ที่ชาร์จก็เป็นพอร์ตนี่นะครับผม เป็นพอร์ต USB-C นะครับหรือ Thunderbolt นั่นเองครับผมแล้วก็หัวชาร์จนะครับ มีหัวชาร์จแล้วก็มี พอร์ตครับแล้วก็มีใบรับประกันแล้วก็ตัวเครื่องครับตามฉบับของ MacBook นะครับที่มีให้นะครับผม เดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับหลังจาก ที่ผมเปิดแล้วผมเอากล่องขอเอากล่องออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะแกะเลยนะครับ นี่นะครับผมบางครับผม แล้วก็เช็ครอยครับมีรอยอะไรไหมมีรอยบุบรอยไหมแล้วก็เช็คดูนะครับ โอเค ด้านนี้นี่ครับผมนี่สภาพภายนอกนะครับผมให้ดูนะครับ เลยนะครับ นี่เลยนะครับบางครับเทียบกับ ipadpro นะครับ 2020 ตัว 2 นิ้วนะครับก็ นี่ครับผม ขนาดก็พอๆกันครับขนาด ไม่ได้ใหญ่คืออะไรมากครับ ขนาดพอๆกันครับผมนี่ เทียบกับ ipadpro 2020 นะครับจอ 12.9 นิ้วนะครับอันนี้จอ 13.3 นิ้วนะครับ ก็ขนาดน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ไอตัว MacBook จะหนักกว่านิดหน่อยครับผม เดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ กล้องออกก่อนนะครับ การเปิดเครื่องนะครับ เปิดเลยครับ นี่ครับ จอมันจะมี ไว้กันฝุ่นนะครับผม ว่าฝุ่นเรามีตรงไหนบ้างนะครับ ผมว่ามันโอเคมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ ตั้งค่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แกะกล่องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ดูประสิทธิภาพเครื่องว่าเครื่องจะเป็นแบบไหนบ้างเพราะวันนี้ผมขอแกะกล่องหรือ
ปรับสีภาษาไทยเป็นภาษา ให้กด PreReview
unbox ก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับพี่ดิวขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ